สวัสดีตอนเช้าครับ นี่ผมพาพี่น้องมายามมองครับ ยามมองหาเส้น เพราะว่าเมื่อวานนี้ใส่2เส้นครึ่งไว้ ปลาเหมือนสิ โตใหญ่ ปลาเหมือนสิโตใหญ่กว่ามองครับ ผมก็เลยเปลี่ยนเมื่อคืนนี้ใส่หาเส้นไว้กลางหาเส้นไว้ จังไปลุ้นนำกันเบิ่งครับว่าสิมีผลงานบ่มีปลาจักโตบ่ โอ้ย มีให้จักโตบ่น้อพี่น้องเอ้ย
แม่นครับผู้ชม
ลุ้นกันเบิ่ง ใส่2เส้นครึ่ง จังหาเส้นสิถือ
ของผู้ใดเนี่ย
มีหยังจักโตให้อยู่บ่
วันนี้ กระจอกอันนี้
มาแล้ว
ว่าจอกว่ะ
จอก
จะเอากระจอก กิซี่วันนี้
ตัวแรกมาแล้วครับ นี่อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งไปอย่างล่ะ
ปลาสกาง
ปลาสกาง น้ำบกลงบักหลายเลยเนาะบ่แบบ
แมน
มันกะ
แมน
ยามอยู่ <laughs>
อืม
ไปอย่างล่ะ
จอก
จอกแหละ ปลาจอกสองตัวปลาสกางตัวหนึ่ง กินหมอกยังได้ติดหมอก อ่องหาเส้นน้องสองเส้นนี่ละ แล้วก็ สองเส้นที่สามเส้นนี่ละ
5 เส้น
หาเส้น ดีดีวะ บัว แล้วก็
มาอีกแล้ว
ไปอย่าง
จอก
เจ้าอีกแล้ว
ปลาตะโกก
ปลาจอก
เอาโอ้โอ้โอ้
ปลาจอก
ปลาตะกางเกือบรอด
ปลาสกางอีกแล้ว ปลาสกางปลาสกาง
มาอีกแล้ว
ปลาจอก
ปลาจอกปลาจอก
บ่ ได้อีกแล้วปลาจอก
ถือพ่อได้ปลดอยู่ครับ
ไอ้ใครถือเป็นกระโปรงนี่ละ
มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
ไปอย่าง
ปลาจอกปลาจอก
จอกแก้ว
นั่งดีๆ นี่ นี่ปลาหอย
พ่อไหม
<laughs> เนี่ย มาอีกแล้ว
ปลาจอก
ปลาจอก
ปลาจอกอีกแล้ว
น่า อู้เขาทาอยู่ด้วยนี่
อะไรใคร อะไรใครมันหอด
โอ้ห้อยปลาเงี้ยงว่าถือ
เศร้าหาย
จังเลย มาอีกแล้วไอ้
ปลาจอก
แล้ว
อีกแล้ว
ดีอยู่ตัวนี่หาเส้น
หาเส้นพอดีเนาะ
แน่มาอีกแล้ว
ปลาจอก
โอ้ยพี่
ปลาจอก
ลุงพลอีกตัวดึง
ใช่
<laughs> ในน้ำ
นั่นน่ะ หมาเนาะ ก็มาปลดมันล่ะ
กดอยู่ใจเย็น
หนามตัวหนึ่งมาหนามก่อนบ่
นี่มาอีก
ไปอย่างล่ะ
จอกนี่แต่ปลาจอกเลย
จอกอีกแก ของพ่อแบ่งวันนั้นตัวผุน
แม่น
ตัวสุดผุน
เจ้าของพ่อน่ะ
มันก็ตี โอ้ <coughs> โลก
ถือดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าหันมีแต่ปลาตะโกกส่วนมาก ปลาขาว
ใหญ่ นี่บอ เยี่ยมเยี่ยม
มาอีกแล้ว
ปลาจอก
ตะโกก
มันก็
ปลาตะโกก
ปลาจอกบ่เป็นปลา
ปลาจอกกันแหละ
ปลาจอกอีกแล้ว นี่แหละ7 โมง เขาเริ่มตอนไหนป้าแบบ เขาเริ่มตอนไหน
8 โมง
8 โมง 7 โมง นี่บ่
บ่สุดแล้ว
สุดละ
สุดแล้วครับ นี่ยังดำ
กูเมื่อละติ
เมื่อมาแรกจะใส่ไหม
<laughs> ปะ สวัสดีครับผู้ชม
ครับนี่ก็เป็นผลงานของเราครับมื้อนี้ ปลาหาเส้นครับมีแต่ตัวงามเลย ปลาจอกปลาตะโกกครับพี่น้อง มีปลาสกางมา2ตัวนี่ ถือว่าโอเคเลยครับ ประมาณโลกว่าๆครับ ตัวใหญ่ตัวงามขึ้นมากกว่า2เส้นครึ่ง ของหมู่บ้านที่ใส่ มื้อแรกมันจะใส่ไหมครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนำแน่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ